จะมีลายเส้นสลับซับซ้อนกันอยู่นะครับ ที่ปะทุเกิดมาจากเนื้อด้านในขององค์พระนะครับ พระองค์นี้ก็คือเป็นพระโบราณเก่าเก็บนะครับ ดำอมเขียวนะครับ แต่เนื้อเปิดถูกสัมผัสด้วยมือนะครับ บางครั้งก็ถูบ้าง บางครั้งก็เช็ดบ้างนะครับ อันนี้เรามาให้เห็นกินโลหะกันชัดๆนะครับ และหลุมนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ ก็คือเป็นหลุมของเม็ดดินเม็ดทรายต่างๆ หรือขี้ขยะขี้ตะกันนะครับ ที่เกิดจากโลหะก็ดี หรือเกิดจากพิมพ์ก็ดีนะครับ ได้หลุดล่อนออกไปนะครับ จึงเป็นหลุมเช่นนี้นะครับ บนศีรษะนะครับ เพราะว่าสิ่งสกปรกต่างๆนี่จะมากอง